สวัสดีค่ะนักศึกษา Introduction to Public Economics ทุกท่านนะคะ เนื้อหาในสไลด์นี้ก็จะเป็นเนื้อหา part ที่ 3 ในส่วนของ Public Investment นะคะ โดยเนื้อหาในวิดีโอ part นี้นะคะ เราจะว่าด้วยเรื่องของการวิเคราะห์ผลได้และผลเสียของโครงการลงทุนสาธารณะ โดยในส่วนของการวิเคราะห์ผลได้ผลเสียของการลงทุนสาธารณะนะคะ เราจะพิจารณาโดยใช้หลักเกณฑ์ 2 อย่างนะคะ หลักเกณฑ์แรกเราใช้ Kaldor-Hicks Criteria นะคะ แล้วก็หลักการที่ 2 เราจะวิเคราะห์ผลได้ผลเสียของโครงการสาธารณะนะคะ โครงการลงทุนสาธารณะ โดยดูจากการประเมินโครงการลงทุนสาธารณะ ซึ่งในสไลด์หรือ ในวิดีโอนี้นะคะ จะว่าด้วยเรื่องของเนื้อหา 3.1 เป็นหลักก็คือดูตรง Kaldor-Hicks Criteria ในการพิจารณาผลได้ผลเสียของโครงการลงทุนสาธารณะนะคะ โดยใช้หลักการ Kaldor-Hicks Criteria นี้จะเป็นการวิเคราะห์โดยใช้แนวคิดของ Pareto Criteria เป็นแนวคิดหลักนะคะ หรือว่าเป็นหลักเกณฑ์หลัก Pareto Criteria คืออะไร คอนเซปต์ก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะ Pareto ก็คือสถานการณ์ใดๆก็ตามนะคะ ที่ทำให้สมาชิกคนใดคนหนึ่งดีขึ้น โดยไม่ทำให้คนที่เหลือของสังคมแย่ลง ซึ่งในการวิเคราะห์ผลได้ผลเสียของโครงการลงทุนสาธารณะของ Kaldor-Hicks เนี่ยนะคะ เราก็จะนำบรรทัดฐานของ Pareto มาประเมินว่าการลงทุนสาธารณะที่ก่อให้เกิดผลกระทบวงกว้าง มีทั้งผู้ได้ประโยชน์และผู้เสียประโยชน์ ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการลงทุนสาธารณะดังกล่าวนะคะ สถานการณ์การลงทุนสาธารณะนั้นมีประสิทธิภาพตามหลักของ Pareto หรือไม่ เช่นนะคะ เราจะสมมุติว่าในระบบเศรษฐกิจนะคะ ถ้ามีปัจเจกบุคคล 2 คนคือ A และ B A และ B คือสมาชิกของสังคมนะคะ เวกเตอร์ที่สะท้อนถึงผลที่ A และ B ได้รับผลกระทบจากการลงทุนสาธารณะ ให้สะท้อนด้วยเวกเตอร์ SI นะคะ เวกเตอร์ SI อยู่ในรูป ASI กับ BSI ASI ก็คือผลกระทบที่ individual A ได้รับจากการลงทุนสาธารณะ ส่วน BSI ก็คือผลกระทบที่ individual B ได้รับจากการลงทุนสาธารณะ เช่น สถานการณ์ตั้งต้นนะคะ ก่อนที่รัฐบาลจะมีการลงทุนสาธารณะ ผลประโยชน์ที่ A ได้รับนะคะ อยู่ในรูปผลประโยชน์ที่ A และ B ได้รับในสถานการณ์ตั้งต้นก่อนมีการลงทุนสาธารณะ สะท้อนผ่านเวกเตอร์ S1 นะคะ ผลประโยชน์ที่ A ได้รับก่อนการลงทุนสาธารณะเท่ากับ 10 และผลประโยชน์ที่ B ได้รับก่อนการลงทุนสาธารณะเท่ากับ 8 ต่อมาเมื่อรัฐบาลมีการลงทุนสาธารณะ ผลจากการลงทุนสาธารณะทำให้เกิดผลกระทบต่อ A และ B นะคะ ผลประโยชน์ของ A และ B เปลี่ยนไป ผลประโยชน์ของ A และ B ที่เกิดขึ้นเมื่อรัฐบาลนะคะ มีการลงทุนสาธารณะในระบบเศรษฐกิจ สะท้อนโดยเวกเตอร์ S2 นั่นคือเมื่อมีการลงทุนสาธารณะในระบบเศรษฐกิจเกิดขึ้น ผลประโยชน์ที่ A ได้รับเท่ากับ 10 และผลประโยชน์ที่ B ได้รับเท่ากับ 9 เราจะเห็นได้ว่าสถานการณ์ก่อนที่รัฐบาลมีการลงทุนสาธารณะ ผลประโยชน์ที่ A ได้รับคือ 10 เมื่อรัฐบาลมีการลงทุนสาธารณะ ผลประโยชน์ที่ A ได้รับเท่ากับ 10 เราจะพบว่าสถานะของ A ทั้งก่อนและหลังการลงทุนสาธารณะไม่เปลี่ยนแปลงไป ส่วน B นะคะ ก่อนที่จะมีการลงทุนสาธารณะผลประโยชน์ที่ B ได้รับเท่ากับ 8 เมื่อมีการลงทุนสาธารณะเกิดขึ้น ผลประโยชน์ที่ B ได้รับเปลี่ยนเป็น 9 เราจะเห็นได้ว่าเมื่อมีการลงทุนสาธารณะเกิดขึ้นนะคะ จะทำให้ B better off ส่วน A ไม่ได้รับผลกระทบ เราจึงเรียกได้ว่าการลงทุนสาธารณะข้างต้นเป็นการลงทุนที่น่าพึงประสงค์ตามหลักของพาเรโต แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในการลงทุนสาธารณะที่เกิดขึ้นในระบบเศรษฐกิจของรัฐบาล มักจะมีทั้งผู้ได้ประโยชน์และผู้เสียประโยชน์ หรือการลงทุนสาธารณะ มักเป็นโครงการที่มีขนาดใหญ่ ผลกระทบจึงเกิดขึ้นในวงกว้างทั้งเชิงบวกและเชิงลบนะคะ เช่น สถานการณ์ก่อนการลงทุนสาธารณะนะคะ ผลประโยชน์ที่ A และ B ได้รับสะท้อนตามเวกเตอร์ S1 ต่อมามีการลงทุนสาธารณะเกิดขึ้น ผลประโยชน์ของ A ที่ได้รับเปลี่ยนแปลงไป สะท้อนเป็นเวกเตอร์ S3 โดยผลจากการลงทุนสาธารณะทำให้ A ได้รับประโยชน์เปลี่ยนเป็น 15 และ B ได้รับประโยชน์เปลี่ยนเป็น 6 เราจะพบว่าในกรณีนี้การลงทุนสาธารณะนะคะทำให้สถานการณ์หรือผลประโยชน์ของ A และ B เปลี่ยนจาก S1 เป็น S3 ทำให้ A อยู่ในสถานการณ์ที่ดีขึ้น ส่วน B อยู่ในสถานการณ์ที่แย่ลง โครงการการลงทุนนี้นะคะ โครงการการลงทุนสาธารณะของรัฐบาลนี้ จึงไม่น่าพึงประสงค์ตามนิยามของพาเรโต แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ถ้าหากรัฐบาลสามารถทำการชดเชยผู้ที่เสียผลประโยชน์ ซึ่งในที่นี้ก็คือ B นะคะ ถ้ารัฐบาลสามารถชดเชย ให้กับผู้เสียผลประโยชน์ การลงทุนสาธารณะนี้ก็สามารถแปลสภาพเป็นการลงทุนสาธารณะที่น่าพึงประสงค์ตามนิยามพาเรโตได้นะคะ คราวนี้คำถามที่ตามมาก็คือว่าแล้วการชดเชยดังกล่าวทำอย่างไรเพื่อให้การลงทุนสาธารณะ อยู่ในสภาวะที่น่าพึงประสงค์นะคะ เนื้อหาให้นักศึกษาติดตามต่อในสไลด์วิดีโอส่วนสุดท้ายของบทนี้นะคะ